ครับสวัสดีครับวันนี้เราพาทุกท่านมาชม งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุ วัดบ้านหลวง อำเภอเมืองปานนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ วันนี้คงจะสนุกนะครับ ครัวตานแห่เข้าวัดคึกคืนมากครับ เราชมด้วยกันนะครับ
หัวใจเธอให้ใครแล้วหรือยัง
ดูเป็นแมงอะไรบุรุษเหลียแล้วครับ
ให้พี่ออสไปพักผ่อนครับ ฟังยะถาครับทุกคน ฟังเนื้อท่านเจ้าเอาอา ฟังเนื้อท่านเจ้าเอาอาผมจะยกตำนาจะตา เก่านำมาเล่า ว่าไผ่เกิดวันอย่างลองพากันฟังว่าจะแต่ก่อ หากว่าหมอผู้บ่ถูกใจขอสุมาอภัยเนื้อนายน้องพี่ ไล่วันเกิดด้วยฟัง คนเกิดวันอาทิตย์เป็นเจ้าความคิดจิตอ่อนสน่อยชอบการแต่งตัวใจสตังบ่อยเป็นคนเมื่อชอบเก็บหอม แต่ใจ คุณว่าเสน่ห์แรงเหมือนกันวันอาทิตย์ อันคนเกิดวันจันทร์ วันจันทร์นี่ยังคนน้อยจะได้ เมียแก่ วันกลาง อาจจะไม่แก่อย่างแม่สิบห้าพุทธแก่แล้วห้องน้อยเดียวนะกะ อันคนเกิดวันพุธบ่มีสิ้นสุดค้าขายมารอดจิตใจสบอดนักแก่ตักเดียวใจเดียวเปียนมันชีวิตเขานั้น บ่หวานแหชีวิตบ่มี ปลวนแปรสบายนักแก่ตำหาเปิ้นบอก ต่อไปวันพฤหัส คนเกิดวันพฤหัส ฐาแน่ชัดฐานะมีพองบ่ต้องจนเฮา ลำกองพี่น้องช่วยเหลือเจือจานทำการเกษตร จะก้าวหน้าแต่ว่าแซมยัง สุขสันต์หาสาอย่างเดียว คนเกิด วันเสาร์ชีวิตของเขา บ่แน่ชื่นชอบไปตามศิลปะแห่งแห่ดีดดีดีเป่า เขาไอ้นี่ให้เกิดวันศีล คนเกิด วันศีลทำมาหากิน ยังก็ยากจะไปกินจิ้นก็กลัวเป็นบาปเลยบ่ได้ยกลา ว่าไงเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์ทำให้ศีลเปิ้นห้ามไว้ข้อห้าข้อต่อพา เอาว่าศีลก็ย่อใส่แห้งกันเนาะ อันนี้อย่างมอก เอาไว้ฟังลุง รอยชิว บอยหาเมียง เฝ้าแต่บนบ้านหาให้น้องมาบ้านนี้ มาพบลูกเต้าของน้องและ
ตรงข้างหน้าก็เป็นผีตองเลียงนะครับ บ้านเราเรียกว่าผีตองเหลียง